สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยครับ มาเจอกับต้นสบู่เลือดครับ สบู่เลือดแต่ว่าเป็นสบู่เลือดตัวเมีย ก็เรียกกันหลายชื่อครับบางคนก็จะเรียกว่าบอระเพ็ดพุงช้าง เลือดเครือ หัวสันโดษ แล้วก็ บัวเครือ เรียกกันหลายชื่อครับ จำได้ไม่หมด อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสบู่เลือดตัวเมีย ถ้าเป็นสบู่เลือดตัวผู้เนี่ย สังเกตง่ายๆครับ ลายที่ใบเนี่ย ลายล่างแห่ที่ใบเนี่ย จะเป็นสีแดงสีเลือดเลยครับ อันนี้เป็นตัวเมียก็เลยสีแบบนี้ครับ ถ้าเป็นตัวผู้นี่ ลายล่างแห่จะเป็นสีเลือด นี่จะเป็นหัว พวกนี้หัวจะตั้งอยู่กับหิน ผมเคยเอาไปปลูกไม่รอดตายหมดตอนนั้นไม่รู้วิธีการปลูกไง พวกนี้เขาจะไม่ฝังดินเขาจะ เอาวางไว้ลอยๆกับหน้าดินถึงจะเป็น ก็มีสรรพคุณนะครับเป็นพวก ยาอายุวัฒนะ ถ้าเราหั่นหัวออกมามันจะเป็นลาย ขาวแล้วก็ บนเสี้ยน เสี้ยนจะเป็นสี ถ้าเป็นตัวผู้เสี้ยนจะเป็นสีเลือด แล้วตัวผู้เนี่ยถ้าเราหยิกก้าน มันจะมีน้ำยาง สีแดงๆใสๆเขาก็เลยเรียกกันว่าสบู่เลือด แต่ตัวเมียนี่ไม่มี ครับก็นำ เอามาแบ่งปันเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับ สบู่เลือด หรือว่า บอระเพ็ดพุงช้าง หัวสันโดษ เลือดเครือบัวเครือ บางคนก็เรียกบัวบก ใบเขาจะคล้ายๆใบบัวบก เห็นเคยมีคนข้างบ้านเขาเอาหัวเนี่ย ไปหั่น ปอกเปลือกหั่นใส่โหลแช่น้ำผึ้ง กินเป็นยาอายุวัฒนะ รสชาติมันจะขมๆเฟื่อนๆ ชอบขึ้นอยู่กับหิน ถ้าเราเอาไปปลูก เอาดินกลบฝังหัวเนี่ยจะไม่รอดหัวจะเน่าหมด ต้องเอาตั้งไว้บนดิน ครับก็นำมาฝากกันครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ